ใส่ถุงผ้ากันลื่นมาให้ด้วย นี่ตัวนี้มีน้ำหนักแล้วรูดซิป โอเค ข้างในเป็นสีส้ม แล้วก็มีความเป็นรูรู เฮ้ย <laughs> วัสดุทำมาจากยางพาราธรรมชาติโครงสร้างรูปรังผึ้ง น้ำหนัก 1,300 กรัม ขนาด 7x17x1.2 นิ้วพอกำลังพอดี นั่งแล้วก็เย็นสบาย ยุบตัว ว่าจะมีแรงกดทับ โอ้เขาหนาพิเศษ รองนั่งดีครับ Super Comfort เรียบอย่างนี้ ตุ่มๆกันลื่น ถ้าอยากจะซักทำความสะอาดก็ง่ายมาก เพราะว่าเขามีซิปก็แกะออกจากตรงนี้ได้เลย วัสดุข้างในเนี่ยทำมาจากยางพาราธรรมชาติ มีคุณสมบัติจำเพาะในการกระจายน้ำหนักแล้วก็แรงกดทับ คุ้มค่าใช้งานทนทานไม่ยุบคืนรูป